ถึงหมอว่า
เอง ดูรถเป็นอะไรอะ หมดแค่มันหมดแล้วแล้วอะ เห็นดุนมาแล้ว ใช่แต่ว่าเนี่ยดุนมาแล้ว เจ๊จนน้ำมันหมดแล้วอะ
ไม่ใช่นี่เอง
ใช่แล้วอะแล้ว
น้ำมันไม่ใช่หมดนี่
เอาเห็นเข็นมา รถเสียเหรอ
รถก็ไม่ได้เสีย
เอา พรือแล้ว
เหนื่อยจัง ก็ตอนเช้าเว้ย เรารู้สึกว่ามึนหัว เราก็เลยไปหาหมอ
แล้วถึงหมอว่าพรือมั่งอะเอง
ถึงหมอก็ตรวจใช่ไหม พอหมอตรวจเสร็จถึงหมอว่า ช่วงนี้เวียนหัวน่าจะเกิดจากไขมันในเส้นเลือด ถึงหมอว่าถ้างดได้อันช่วงนี้อันงดมันก่อน แต่ถ้าให้ดีอันไม่ต้องกินมันเลย จะดีกว่า เออ ถึงขาไปขับรถไปได้นี่ไง
ใช่ เออ
พอขากลับหมอให้งดมัน
งดมัน
เออ เข็นมาเป็น 10 กิโลแล้วที่เราเข็นมา เป็น 10 กิโลแล้วที่เราเข็นมา หมอว่าถ้าว่าไม่กินมันเลยก็ดี เออ เราก็เลยเข็นมาจากโรงพยาบาลเลย เราก็เลยเข็นมาจากโรงพยาบาลเลย
เร็วอะนะ เองจะได้ร่างกายแข็งแรงไม่กินมัน ดีแล้วแหละเองเออ ที่เองเชื่อหมอ ร่างกายเองจะได้แข็งแรงเร็วๆ ไป เราช่วยดุน
เออ
ไป เราช่วยดุน
เออ
ไป ไปดุน เอ็นดูเราเองไป
เชื่อหมอเลยดีแล้วจะได้หายเร็ว
เออ ร่างกายจะได้ฟื้นตัวเร็ว
ๆ ไม่เชื่อหมอเชื่อใครอะนะ
เออ ชานต้องดุนไม่ลาว ชานต้องดุนไม่ลาว